เหมือนแผ่นดินไหวเลย คานถล่ม ตอนแรกนึกว่าแผ่นดินไหว แผ่นดินไหว สิ่งผลักหักพัง หลักหักพัง ดินสไลด์ลงเลย นึกว่าแผ่นดินไหวที่ไหนได้ ดินสไลด์บ้านพัง อุ้ย เทคานวางเหล็กหนา แผ่นดินไหว ที่เมืองเลย อะไร แผ่นดินไหวที่เมืองเลย ดินแตกละแหง เสาขาดสามต้น อันนี้ไม้ลอย เสาหายไปเหลือแต่ไม้ เอาเชือกมัดไว้ ห่างแห้ว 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 ผู้ใดเป็นผู้โชคดี ถืกแห้ว <laughs>